เรานะคะ เขาก็เหมือนแบบว่าเป็นดาราดังนะคะ ต้องต้องรัดคิวนิดนึง ต้องรัดคิวเอ่อคุณพี่เขานิดนึง
แชร์ยังไงวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
เรามาเจอกันเอ่อ อี พี ที่สี่แล้วนะคะ เดินทางมาไกลมาก วันนี้ทุกคนอาจจะเหมือนแบบว่ามีความเอ่ออบอุ่นใดๆเอ่ยเนาะ
เยอะมาก
อาจจะแปลกตาไป
คนเยอะมาก
อาจจะแปลกตาไปนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคนเข้ามาดูก่อนนะ เดี๋ยวเราจะพูดถึง
แชร์ยังไงวะ
แชร์ได้ยัง
เดี๋ยวต้องออนตรงนี้
แชร์ได้ยังคะ
ต้องมีคนร้องเพลงขั้นเวลาแล้วแหละถ้าจะดังขนาดเนี้ย
อ่ะ สุภกิจมาค่ะ เริ่ม
อลิสาอลิสา
ได้
<laughs> ไม่ได้ปะสวัสดีคนดูแล้วนะครับใครเข้ามาดู
สองคนแล้ว เราจะเดาว่าเป็นมิ้นท์
เราจะเดาว่าอันนี้ วันนี้ก็จะแปลกตานะคะทุกคน เราคิดว่าทุกคนน่าจะแบบดูดูมีความอึดอัดเนาะ ก็ไม่เท่าไหร่ มีความอบอุ่นใดๆเอ่ยในช่วงนี้ วันนี้เรามีคนสำคัญแล้วก็คนที่พิเศษที่สุดในใน อี พี นี้นะคะ ใครคะ บีม ใครเอ่ย ใครหญิงหรือเปล่า
หญิงหรือเปล่า
บีมหรือเปล่า
เปล่าเปล่าเปล่า
หรือเปล่า ใครพิเศษคะในไลฟ์นี้
เขาเลยค่ะ
ไฮไฮ
ปรบมือให้กับสุภกิจนะคะ เราเชิญมาในไลฟ์ของเราวันนี้ และเราก็จะมาพูดเอ่อสารทุกข์สุขดิบของเอ่อแบบป๊อปป๊อป puppy love ในการขอบคุณเขาในเอ่อเพศทางเลือก
โดนเรียกมาแกงทุกคน
อย่าง นะคะทุกคน มีอะไรสงสัยไหมคะ หรือว่ามีอะไรอยากจะถามไหม
อย่าพึ่ง
ถามได้นะคะ
พวกเธอน่าจะถามอะไรฉัน
ก็
พร้อมตอบแล้วพร้อมตอบใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าแบบว่าแบบว่าถ้าสมมติว่าคำถามที่แบบฉันไม่ตอบไม่ได้ฉันก็จะแบบว่าอ๋อมารยาทนิดนึงนะคะอะไรแบบนี้อ่า
โอเค อ่ะได้อยู่ อ่ะได้อยู่ คือเป็นยังไงบ้างคะในชีวิตช่วงนี้ของคุณสุภกิจค่ะ
เหมือนป่าช้าเลยค่ะทุกคน
ทำไมทำไมทำไมถึงเหมือนป่าช้าคะ
มันเงียบมากเงียบแบบ
อ๋อ
เวลี่เงียบ
อย่าโกหกนะอย่าโกหก
จริงๆเงียบจริง
คือคือ คือ คือไม่ไม่ใช่แค่เรื่อง Puppy Love หรือว่าแต่ว่าเรื่องอื่นๆเรียนอะไรอย่างนี้
ๆอ๋อ
ก็คือเป็นยังไงบ้าง
เรียนก็งานเยอะพอสมควรนะครับทุกคน
อืมก็จะจบแล้วเนาะก็อีกหนึ่ง่เดือนนะคะทุกคน
ใช
เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่าเนาะก็ต้องรอดูกัน แล้วแล้วเอ่อเรื่องอย่างอื่นคือเป็นยังไงบ้าง
เมื่อเช้าเนี่ยขับรถมาโรงเรียนเหนื่อยมากเลยนะทุกคนอากาศหนาวๆนิดนิดนึง
เมื่อเมื่อเช้ามาโรงเรียนด้วยเหรอคะ
เอ้า
นึก <laughs> นึกว่ามาเข้าแค่ตอนออกคาบแรก
บ้าเหรอเราไม่ใช่เธอนะ
แล้วเป็นเป็นยังไงในเรื่องของความรักบ้างละกันเออเพราะว่าวัยรุ่นเรากับความรักมันต้องมาด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
อ๋อพอดีว่าคุณแม่ที่บ้านสอนมาให้โฟกัสเรื่องเรียนอะ
โอ้ค่ะ
ให้จริงนะคะให้จริงให้จริงเนาะ แชร์แชร์
แล้วใช่ค่ะ
แขกรับเชิญสามารถถามพวกนี้ได้ไหมครับครู
ได้ค่ะถามได้
ไม่ได้
ได
ไม่ได้
้
ได้ถามได้เราทุกคนในนี้ถามกันและกันได้
อืมเราแบบแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน
ใช่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นของกันและกันนะคะแล้วคนที่ที่ดูไลฟ์อยู่ก็ถามได้นะคะสามารถถามได้เรื่อง ยกเว้นเรื่องเงินนะคะให้ไม่ได้จริงๆค่ะให้ไม่ได้จริงๆ
ไม่ได้ค่ะไม่มี
<laughs> ก็คือไม่มี
แต่ถ้าจะบริจาคก็ได้
ใช่เป็นผู้สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ของเรานะคะในการทำ อี พี ต่อไป ค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะในตอนนี้ในตอนที่เรากำลังพูดคุยเมาท์มอย เป็นเอ่อพูดถึงแขกรับเชิญก่อนดีกว่าเนาะเออ
อืม
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ว่า
ใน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 เรื่องของความรักเนาะเมื่อกี้เมื่อกี้ลืมถามไปเนาะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างกับความ
หืม
คนนั้นล่ะ
รัก
คนไหน
คนคนนั้นล่ะ
คือคนที่เคยคุยดีกว่าเนาะเคยรู้จักกันในช่วงเวลาหนึ่งตอนนี้เป็นยังไงเป็นแบบว่าเออยังยังดูเขาอยู่ไหมแบบเออยินดีกับความสำเร็จของเขาอะไรอย่างนี้
เออ
เออเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
อ่า
<laughs> ความรู้สึกเออไม่ต้องเขินค่ะไม่ต้องเขิน
ไม่ได้เขินจะร้องไห้
<laughs> เออเนาะก็
อ่าก็แบบว่า เกิดเหตุเกิดเพื่อวานนี้นะทุกคนก็คือแบบว่าอยู่ดีๆก็แบบ ถามอลิสาถ้าแบบอลิสาเห็นอยู่ก็คือแบบว่า
บอกแล้วไม่ฟัง
มือลั่นกดไปทักเขาแบบ โอ้ยมันเผลอไปอะไรแบบเนี้ย
อ่า อ่าเมื่อวานใช่ไหมเมื่อ
ไม่จริงมันตั้งใจ
<laughs> เมื่อวาน
วานใช่ไหม
ตั้งใจ
นี้เอง
โอเค
แล้วทีนี้ผลก็เกิดคือแบบ ก็ก็คือนกอะทุกคน
โอเค
นกแบบ นกตัวใหญ่มาก
เขาเขาเขาไม่ตอบใช่ไหมหรือว่ายังไงหรือว่าเขาอ่านแล้วเขาไม่ตอบ
เขาตอบแล้วเขาตอบอีโมจิ งงๆมา
อ๋อเขา
ไม่ไม่อู้
อืม
แล้ว
กำเมืองกับเขาอ่ะ
แล้วแล้วแล้วเขามีมีมีแฟนหรือยังในในตอนนี้ในชีวิตของเขาตอนนี้
เขาเพิ่งเลิกไปอ่ะทุกคน
ก็คืออ๋อก่อนหน้านั้นเขามีแฟนแต่ว่าเขาก็เพิ่งเลิกกับแฟนเขา
อืม
เออเออโอเคนี่นี่ก็คือดูตามติดชีวิตเขาด้วยเนี่ยนี่ก็คือดูอยู่เนาะ
yes sir เอ้ย ส่อง ค้นหาตรงเฟซอะทุกวันเลย
มันมันเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนที่แบบว่าเราจะเออคนเคยรู้จักกันเนาะเคยแบบว่าเคยมีเวลาช่วงนึงด้วยกันแล้วก็ต้องคิดถึงกันเป็นธรรมดาแล้วก็ต้องอยากเอออยากรู้อยากเห็นอะ
อืม อ่าแล้วคุณแพน มีอะไรที่จะแบบเกี่ยวกับความรักเล่าให้กับคุณผู้ชมเจ็ดคนฟังไหมคะ
เอาเอาเอาเป็นแบบไหนคะคือ
เอาเป็นแบบซอฟต์ๆก่อน
เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักเป็นไงบ้างคะคุณอลิสา
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับอะไร
อ๋อยอ๋อดีค่ะ
เอาเอาพวกนกไว้ก่อนเอาพวกนกไว้ก่อน
เอออ่ะอ่ะเอาเอาคนที่มีความรักก่อนนะตอนนี้
อุ้ย
ดีค่ะดีดีค่ะ
นะคะ เออโอเคอ่ะ puppy love หนึ่งเขาก็จะมีสมหวังและไม่สมหวังนะคะที่อยู่ด้วยกันนะตอนนี้อ่ะคุณคุณ
คุณอัญญเรศ
อัญเล่เป็นยังไงบ้างคะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ความรักของในเออเราวัยรุ่น ใด
<laughs> ก็ดีค่ะ
นี
ๆดีดีดีนี่คือดียังไงคะดีดีนี่ดีกับคนไหน
่ เออหมายความว่าไงคือเขาดี
อะไรนะ
ดีมีแบบมีหลายระดับมันเป็นแบบดี ดีมาก ดีมาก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 อะไรแบบเนี้ยอยู่มันอยู่ในเวลไหนทุกคะ
อ่า
มันอยู่ในเวลดี
อ่า
เออดี
ดีดี
อ่าดี
จีนะคะทุกคน
ก็คือกัดแค่พูดค่ะทุกคน
จีนะคะทุกคนจี
เอฟ ซี ลุงพล
เอซีลุงพลอ่ะ
ก็อย่ามา
ใช่
เขา
ยุ่ง
มีคนมีคนติดตามนะคะคุณอัญญาเรศนะคะ
อันนี้ป้าแตนนะป้าแตนกินข้าวเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยหน้าบวมเชียวอุ๊ย
ทำไมบูล
สวัสดีค่
แรง
ลี่อ่ะ
ะ
ทำไมบูลลี่แฟนเรา
สวัสดีทุกคนนะคะคนทางบ้านสอบถามได้นะคะอยากสงสัยเรื่องอะไรถ้าเราตอบได้เราก็จะช่วยกันตอบนะคะอ่าเงียบเงียบแล้วหนึ่ง
อ่ะเนี่ย
Hello Hi Hi
มีใครอยากถามอะไรไหมคะ
ขอเพลงอลิสาได้นะทุกคน
เออเราไม่ได้ร้องเพลงมาสาม อี พี สี่ อี พี แล้วนะคะเราบอกว่า
วาดบอกจะร้องนะทุกคนไม่เกี่ยวกับเรา
จะมีคนมา
<laughs> แกงอีกแล้ว
อ่ะไม่ได้แกงนางก็ร้องได้ไง
เออเพื่อนก็ร้องได้ทุกคนมีความสามารถเป็นของตัวเองนะคะ
เพื่อนก็ร้องเพราะอยู่เด้ เออ พวกสูนะบูลลี่
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนดีแล้วเรื่องกู
บูลลี่แล้วพวกเธอ
กินอะไรอีกแล้ว
เออแล้วแล้วคุณสุภกิจเป็นยังไงบ้างในการเอ่อใช้ชีวิตประจำวันช่วงนี้เป็นยังไง
ก็คือเรียนตื่นเช้ามาก็ตื่นสวยๆแล้วก็ <laughs> ตื่นสวยๆแล้วก็รีบอาบน้ำ
เขาเขาหูเบิดมาไทย
ก็ต้องบอกเลยว่าคนบ้านไหนไหม
ไทยสำโรงด้วยนี่ไทยสำโรง
แล้วก็ฟ้าวมาอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็มาแต่งตัวซาๆแล้วก็จะสวยๆแหน่คาบแรกก็ก็คือสิเข้าไปแบบมันแบบ
เราต้องใช้คนแปลศัพท์ไหมคะเราต้องใช้คนแปลศัพท์ไหมเผื่อ
เรียนสองโมง เรียนสองโมงแต่ก็มาเข้าแบบประมาณแบบสองโมงครึ่งอะไรนะเพราะเขาขับรถไกลเพราะว่าบ้านเราประมาณสามสิบกว่าโล
ขอเพลงเต่างอยหน่อยค่ะอ้าวคุณศิริลักษณ์คุณศิริลักษณ์ไม่ขอเพลงแม่ห้างแล้วเหรอคะเห็นขอทุก อี พี เลยงงมาก
ร้องให้เธอหน่อยค่ะเธอใช้ค้าขาถูก
อุ๊ย
<laughs> วี
อุ๊ย
เตางอย
เตาง่อยค่ะเตาง่อย
เต่าเต่าเต่างอยหายไปใส่พี่สิมีละเด้อ
อ้าวใครเป็นแฟนคลับลูกควายมาสั่น
เอา
เป็นอยู่แล้วเป็นอยู่
แอนนาค่ะ
ทีมแอนนาค่ะบวกหนึ่ง
ตอนนี้มีกระแสอะไรไหมทุกคนทำไมเราไม่รู้อะไรเลยพูดหน่อย
อ่าใช่ทำไม ช่วงนี้มีมีกระแสของดาราหรือศิลปินท่านไหนไหมคะที่กำลังอะเออเรื่องอันนั้นไงตำรวจอะงานแต่งไงตอนนี้ก็
อัปเดตหน่อยสิ
เลิศ
ก็ก็กำลังอยู่ในหนึ่งในมาแรงสองก็คือนุกปายมาแล้วหนึ่ง
ภาพมีเสียงนะถ้านึกถึงอ่ะ
อืม คือทุกคนเราว่าแบบว่าการแบบแต่งงานเนาะมันมันมันดูแบบว่าดูน่าอึดอัดใจนะคะถ้าถ้าแบบมีครอบครัวแล้วอะเราควรที่จะนึกถึงอะไรนะนึกถึงใจของกันและกันอะที่เราที่จะแบบว่าเราใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอะ
เขาโดนเองค่ะทุกคน
แกล้งกูอีก <laughs> ไม่พูดแล้ว เจ็บ ไม่ไม่คือจริงๆจริงๆใช่ไหมล่ะถ้าเราแบบว่าตัดสินใจที่แบบคุยกับใครเหมือนเรามีคนคุยเงี้ยเราก็อยากคุยกับเขาคนเดียวถูกไหมล่ะเออถ้าเราแบบชอบเขาเราก็อยากคุยกับเขาคนเดียวอ่ะแต่ถ้าแบบ เราไม่ได้ชอบเขาก็คือพูดคุยกันนะทุกคนแบบว่าก็คือตัดไปเลยอะถ้าแบบว่า
คืออัญญาเล่ทำงานหนักมากทุกคน นั่งกดไลค์กดหัวใจให้ตัวเองอยู่เนี่ยแล้วก็นั่งกดอยู่เนี่ย
เรา เราก็ทำงานหนักมากค่ะทุกคน กดไม่หยุดเลยค่ะใครขำ
ปั่นตัวเองสุดๆนะ
จริงๆ คุณสุภกิจมีอะไรจะมาเล่าไหมคะวันนี้
เออวันนั้นไปนอนโรงพยาบาลนะทุกคนเลย
วันไหนคะเป็นไปนอนไปนอนทำไมไปนอนเกี่ยวกับอะไร
เออพอดีคุณพ่อป่วยนิดนึงแล้วทีนี้ไปนอนโรงพยาบาลเฝ้าคุณพ่อ
อ๋ออันนี้เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องจริง
ไม่ใช่เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
ออกจากแบบผีๆ
อ๋อเป็นเรื่องเป็นเรื่องไดอารี่นะคะไดอารี่หลอนนะคะวันนี้
อ่า แล้วก็ขี่รถเข้าไปตรงอันนั้นนะทุกคนก็คือทางเข้าโรงพยาบาลแล้วเขาก็ปลูกดอกไม้เต็มเลยแล้วแล้วทีนี้นะทุกคนนะ
อ่า
มันก็จะมีแบบผีลอยมาทุกคนเข้าใจไหม
ใช่มาแล้ว
ฮึ
ผีเสื้อ
อ่า
ถามถาม
ผีเสื้อแล้วหนึ่งผีเสื้อแล้วหนึ่งมีผีลอยมาก็คือ
ผีเสื้อ
อ่าโอเคผีเสื้อแล้วหนึ่งทุกคน ทุกคนตั้งใจฟังมากเลยนะคะเยี่ยมมาก number one จะบ้าตายรายวัน
ปังไม่ไหว
เออมีคุณอัญญาเล่อยากมีอยากเล่าอะไรไหมคะคุณอลิสาคุณวาสนา
ไม่มีค่ะ เพราะว่าชีวิตดีมากค่ะตอน
มี
อ
นี้ก็
เลิศใช่ไหมืคะ
ม
ตังก็มี
ขิงเพื่อนแล้วหนึ่ง
ขิงแล้ว
เออ
ตังก็มีแฟนก็มี ทุกวันนี้ให้เพื่อน
อุ๊ย เขาเรียกแฟนแล้วเหรอคะ
แรงนะ
ตายแล้วเขาเรียกแฟนแล้วนะคะหรือว่าหรือว่ามโนไปเองนะมโนไปเองน่าจะมโนไปเองแล้วหนึ่ง
โดนอีกแล้วหนึ่งแบบ
สงสัยเพื่อนฝันนะหยิกมันก่อน
อืม
ตื่นนะคะ
อ่าน่าจะฝันนะคะ ฝันแล้วหนึ่
บุรีแล้วหนึ่ง
ง
บุรีแล้วหนึ่งก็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 คิดไปเองจริงๆนะ <laughs> ก็ก็คิดไปเองจริงๆนะ
สีแซดก็เปลี่ยนเองนะทุกคน
บาบอข้อแตกเขาเปลี่ยนเองอย่าหลอน
อืมปัง
ปกป้องกันสุดเดี๋ยวเราจะดูการข้างน้ำตานะคะ ความรักมันโหดร้ายทุกคน
ทุกคนไปดู YouTube เราก็ได้นะทุกคนนะ
มีฝากช่อง
เราลงคลิป YouTube ประมาณ สามสี่ คลิปแล้วนะทุกคน
ฝากช่องแล้วหนึ่ง
คลิปละวิ
คลิปละวี
ฝากช่องแล้ว
<laughs> บูลลี่เหรอ
มีเอ่อทางบ้านมีใครอยากจะถามอะไรไหมคะมีคำถามไหมเอ่ย มีคำถามไหมนะ มีใครอยากจะถามอะไรไหมคะ ดีนะไม่ถามกู
มีใครอยากถามเรื่องเชียงรายไหมคะ
อืม เชียงรายบรรยากาศน่าจะดีนะทุกคนดูบนดอย
เออ ถึงนิสัยไม่ดีแต่เอวดีนะคะวาซานคุณศิริลักษณ์
ปังนะคะปังมาก
ทุกวันนี้หมกมุ่นเนาะศิริลักษณ์
คืออยากจะถามเรื่อง ระยะทางหน่อย มันมีอุปสรรคไหมในการที่เราจะ รักใครคนหนึ่งอะไม่ไม่ใช่รักหรอกแบบว่ารู้สึกดีกับใครคนหนึ่ง
เกี่ยวค่ะ
บีม
คุณคุณแขกรับเชิญค่ะคุณสุภัตรา
เอา เอากูมันน่าจะสิเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะอ่ะทีละคนก่อนแล้วกันเอาแขกรับเชิญก่อนแล้วกันเนาะอืม
ลุดเลยลุดเลยลุดเลย
มันก็มีอะไรทุกคนอยากไปหาแต่มันหาไม่ได้มันไกลมากเลยอ่ะ
คือคือเคยคิดว่าถ้าเป็นแฟนกันแล้วคิดว่าจะไปหาเขาไหม
เคยคิดแต่มันไม่ได้เป็นไงเข้าใจปะ
อ่ะและไม่ไม่ สมมุติว่าในเนี้ยโลกมโนแล้วเธอเป็นแฟนเขาอยู่เธอคิดว่าเธอจะไปหาเขาไหม
ไปแซ่
ไปไป
ไปได้ไงยะหลอดจะชวนมานอนบ้านก็ยังไม่มาเลย
เอาก็เธอไม่ใช่แฟนฉันนี่
อุ๊ย
อุ้ย ไม่แล้วคือทางทางบ้านนี่จะมีปัญหาไหมถ้าเราจะไปคือเราจะบอกกับทางบ้านยังไง
เราไม่บอกเราไปเลย
ไม่ไม่คือก็
ใครก็ได้บล็อกอีปายออกจากจากจากไลฟ์ที
ทำไม
ให้มึงเลยสองแสนห้า
มึงเลยสองแสนห้า
เออประสบการณ์คนหัวรู้นะทุกคน
แรงมาก
ผีอำเก้าอี้จนหักอะทุกคนคิดดูสิ
เหนื่อยมาก
นี่จะพูดถึงนะเราสงสารเพื่อน
อ่ะ
เพื่อนเจ็บตูดไปสามสี่วัน ไม่ได้โดนอะไรนะเก้าอี้หัก
อ่ะแล้วคุณอัญเลศล่ะคะ
ทำไม
มีปัญหาไหมกับระยะทางก็คือน่าจะไม่มีปัญหานะคะถ้าใคร
เพราะว่าเห็นทุกอาทิตย์ไปหาเขาอะค่ะ
อืมมีความ
ป่าบอกก็แตก
มีความบอกได้ว่าจะไปทำรายงาน
นี่อย่ามาเขิน
ทำไงงาน
แต่ว่าแต่ว่าไม่เป็นไรกับเขานะไปหาเขา อ่ามันก็เป็นไปได้
ก็พี่ไปหาพี่ไง
อ่ามันก็เป็นไปได้สถานะพี่น้องตอนนี้ก็แรงเบอร์หนึ่งมาแรงหนึ่งในมาแรงของความรักนะ
อ๋อ
ก็ก็บอกว่าไม่ใช่พี่
คะ เป็นอะไรคะเป็นพ่อเหรอ ไม่ใช่พี่เป็นอะไรคะเป็นพ่อ
เป็นคนรู้จักหรือเปล่า
เป็นลุง
นะเป็นลุงค่ะ ลุงพล
ลุง
ลุงโพลแล้วหนึ่งใครทำเก้าอี้เก็บให้เรียบร้อย
อะไรนะ
ใครทำเก้าอี้ค่ะเก็บให้เรียบร้อยบาซาน
วีบูลลี่อ่ะ
เออ
บุรีเพนใช่ปะหรือบุรีหญิงหรือบุรีโอ๊ต
อ๋อไม่เลยไม่รู้เลยว่าใคร
อ่า มีใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะมีใครสงสัยอยากรู้อยากอะไรกับเราหรือเปล่าในชั่วโมงนี้ถามได้นะคะถามได้สอบถามได้
ก็คือปังไม่ไหวปังปุริเย่
ก็คือเราก็พูดคุยกันไปในระดับหนึ่งนะคะก็ก็แขกรับเชิญวันนี้เนาะ
ทรงผมเราเออเหลือไหมทุกคน
ก็คือสวยค่ะสวยอยู่สวยอยู่
ไม่เนาะก็ปังอยู่
ก็แขกรับเชิญก็ให้คำปรึกษาคำแนะนำได้ดีใน ในเรื่องกิจวัตรประจำวันใดๆเอ่ยความรัก
ไม่ควรทำตามนะทุกคนตื่นสวยเนี่ย
ใช่เราเราเราควรที่จะมีวินัยกับตัวเอง
แต่ แต่ยังมีคนที่ตื่นสายกว่าเรา
อ่า
ยังมี
อ่า
เราว่าเรามาสายแล้ว
อ่า
นี่หนึ่งนี่สองนี่สามสายกว่าย้ำสายกว่าแฮชแท็กสายกว่า นั่งรอที่วิไลนานมากแต่สามคนนี้สี่คนนั้นกับอีกข้างนอกอีกคนนึงยังไม่มากูนั่งรอกับศิริลักษณ์โทสวัสดิ์
น้อยใจ
ประภาดาสุโคตอัญญเลศภูเรียนคู่ถือบอก็ถือ อ่าอลิสาสุภพิมพ์ยังไม่มาโทรถามอยู่ไหนอ๋อกำลังเป่าผมกูถามก่อนมึงตื่นกี่โมง
อันนี้คือความในใจของเพื่อนนะคะ
ก็คือจากบรรยายมากคือแบบอะไร
ให้วาสนาว่านำแหนกวาสนามีอะไรจะพูดไหมคะ มีอะไรจะแนะนำไหม
เปิดเพลงร้องได้นะ
เพื่อนไม่มีนะคะใช่
เพื่อนขอเพลงบ่อยมาก เอาเพลงเอาเพลงล่าสุดที่เธอร้องลง
อ่า
ณ ตอนนี้
มีไหมมีไหมเธอได้ลงเพลงไหม
เขาไม่ได้ใจร้าย
โปรโมทไง
เขาแค่
ได้จะได้โปรโมทไง
เขาแค่ไม่ได้รัก รักใครก่อนตอนเนี้ย มึงรักใคร คุณรักใครคะ
เพื่อนอกหักทิพย์ทุกคน
ใคร ใคร
เพื่อนมโนเองอะไรเองหมดเลย
ไม่รู้ว่ามีแฟนงี้เหรอ เอาก็ได้นะ เราก็มีความแบบว่าจินตนาการว่าเรามีแฟน
แฟนเราเป็นหมอนข้างนะทุกคนเรากอดทุกวันเลย
ใช่ ทุกคนอย่ามีเลยความรักมันโหดร้าย
ใช่ไหมอยู่คนเดียวนี่แหละ
ใช่ สบายใจถึงเวลาเดี๋ยว
ถ้ามีแล้วมันไม่
มัน
มันก็มาเองแหละ
มันบอกมันโหดร้ายแต่มันไม่ถึงเกือบน้ำขุ่นเลยนะ
ไม่ได้จะไปน้องคุณไอ้เจ้าบ้าบอ
ขึ้นชื่อหรือนาม
สยามเป็นถิ่นของไทยทุกๆ
สยามมีแต่น้ำใจโอ้ย พูดก็ไม่ถูก
เอาเร็ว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 เพื่อนสุดท้ายแล้วโอ้กูขอโทษขอโทษนะทุกคนเราเราก็อย่าแบบว่าแบบกลัวเพื่อนเหงาอะไรเงี้ย
เปิดเหนื่อยอ่านเลย ขอเสียงวากเลยค่ะแฟนคลับนุกปาย
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่รอดค่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ กระแสตอนนี้นะคะทุกคนนุกไปมาแรงมาก
ติงอยู่ค่ะติงยังมีสตินะคะทุกคน
ใช่ค่ะจริงแต่ว่าเราต้องมีสติ
อย่าเอาอะไรมาเปรียบเทียบ
เรามาแรงกว่าเมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้เรามาแรงกว่านุกนุกปายเพราะว่าเราบิดมาร้อยกว่าเกือบร้อยกว่ากว่าเพราะว่าเราฟ้าวมาเรียนแฮง
ฟังมายังไงคะ
ทางแบบทางแบบแฮงไฟแดงก็ไม่จอด
<laughs> ต้องระวังนะคะทุกคนขับขี่ปลอดภัยเวลาเรามาเรียนหรือว่าไปไหนก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกกันด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยและก็ตำรวจเยอะมาก เราต้องช่วยกัน save
อ่ะขอเพลงหน่อยค่ะนี่นุกปายที่แท้ทรูนะทุกคน
save ตัวเองแล้วก็ save คนอื่น
อันนี้นุก อันนี้ปาย
อ๋อโอเค
ทำไมอ่ะ
แอนนา อันนี้แอนนานะคะ
อุ๊ยแรงนะ
อุ้ยหน้าไม่ผ่านอ่ะ
กูไม่ได้แอนนาเหมือนแอนนาเขาว่านิสัยเหมือนแอนนาค่ะ
เหมือนยังไงคะหล่อน
โอนให้เขาหมดเลยค่ะ โอนให้เขาหมดเลยค่ะ
เป็นผู้หญิงซื้อกิน
อุ้ยแรงมาก
อุ้ย
อ่าแกงเหรอ
เอาใครก็ซื้อกับข้าวกินไงก็แบบ
อ๋อซื้อกับข้าวให้เขาไปกินด้วย
ไปขอเขากินไม่ได้เขาขายของแล้วก็ซื้อ
แอนตาซินจ้ะ อ่า แอนตาซินเข้าแล้วหนึ่ง
แอนตาซิน แอนตาซินทำไมอ่ะ
โอ้ยแอนนาแอนนา
อ่าสปอนเซอร์มวยเหรอ
อะไร
แอนตาซิน
แอนนาเบล
อ๋อ แอนตาซิน
เฮ้ มุกแย่งจัง
เราไล่กี่นาทีอะ
Yeah, yeah, บอบอ
ยี่สิบเหรอ ยี่สิบเหรอ
กี่นาที
ใช่ไหม
สิบเจ็ดเลย
สุภกิจมีอะไรอยากจะฝากในช่วงสุดท้ายนี้ไหมคะ
ฝากช่องเธอหน่อยสิ
อ่าอุ๊ยฝากซ่องเหรอ
ฝากซ่อง
ฝากช่องหน่อย
ไทยสำรอง
ปล่อยคลิปปล่อยคลิปไปแล้วสี่คลิปอะ
อย่า เราเป็นยูทูบเบอร์
คลิปกินแตงโมใช่ไหม
ทุกคนเราไปดูคลิปกินแตงโมเราได้นะทุกคนนะที่ YouTube โอ๊ตสุภกิจเป็นภาษาอังกฤษ
ช่อง อ่า
เด็ดเด็ดมากเลยแตงโมเนี่ยใช่ไหม
ใช่
เป็นอะไร
ฝากติดตามนะ
แตงโม แตงโมไร้ในเอาในออกเอาออกแต่ข้างนอกแต่ข้างในมันก็ยังมีในอยู่
แล้วเล่นถ่าย
ก็คือ
ก็คือ
แล้ว
เอาออก
เมล็ด
เล่นถ่ายเพื่อนด้วยเสื้อเหลืองอะตัวเองไม่ถ่ายเลย
ไม่หมด อย่าเนี่ยเจ๊เขาเลี้ยงเนื้อย่าง แล้วก็เลยหากินกับเขาเลย
หากินง่ายๆเลยวันเดียวสามคลิป
ปังไม่ไหว
สามคลิปแล้วก็เดินออกไปยืดเส้นยืดสายแบบว่าท้องมันแน่นมากก็ไปได้หนึ่งคลิปละล้าน วิวทิวทัศน์ เธอหลั่นล้ามากเลยเธอถ่ายแต่ก็วิวไปวิวมาหนึ่งนาทีสามสิบวิจบ
เยี่ยมมาก
ปังไหมล่ะอี้
ปังปุริเย่ไม่ไหว
วันเดียวสอง
นะคะเราเข้ามาในช่วงสุดท้ายและและยังไม่ท้ายสุดอาจจะมี อี พี ต่อไปด้วยก็อยากให้ทุกคนติดตามกันแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถ inbox พวกเรามาถามได้แล้วก็เราก็จะมาตอบใน อี พี ต่อไปให้ได้นะคะอาจจะเป็นหัวข้อที่ทุกคนเข้ามาถามเราก็ได้นะคะแล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญวันนี้ก็ได้ความรู้อะไรใดๆเอ่ยไปเยอะมากเรื่องเอ่อ
เรื่องเรื่องไม่เป็นเรื่อง
เออเรื่อง Puppy Love เอ่ยใดๆเอ่ยนะคะก็ต้องขอบคุณคุณสุภกิจวันนี้ด้วยนะคะที่ให้เวลามากับพวกเราแล้วก็ได้มาพูดคุยในเรื่องต่างๆนะคะ
โอ้หน้าใหญ่จัง
สองแสนห้า
ถ้า <laughs> เออก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะอาจจะมี
อีกแล้ว
อะไรให้
ให้ดูให้อะไรเรื่อยๆอ่ะ
ให้ดูอ่าใช่ก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยถ้าใครอยากสนับสนุนหรืออยากมาเป็นสปอนเซอร์ให้พวกเราก็ได้นะคะเราไม่ติดเลยนะคะก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
อ่า